ชีวิตใหม่หลังได้รับอิสรภาพ ปัจจุบันยู่ยี่ อลิสาหลังหายไปนาน สิบห้า ปี นับเป็นข่าวใหญ่ในวงการเมื่อหลายปีก่อนสำหรับอดีตนางแบบชื่อดังค่ะ อลิสา อินทุสมิท ที่ได้อดีตนะคะ ตกเป็นข่าวใหญ่ทำให้ถูกตัดสินให้ไร้อิสรภาพ สิบห้า ปี สาม เดือนค่ะ ปัจจุบัน อลิสาได้รับอิสรภาพเรียบร้อยแล้ว ได้ไปใช้ชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศและหายไปจากวงการไม่มีใครได้ข่าวของเธออีก ปัจจุบันเจ้าตัวใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศและเดินทางไปกลับประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง ชีวิตส่วนตัวของเธอเคยแต่งงานคู่กับแฟรงค์ ฟรานซิสโก เกวาสตาค่ะ สามีชาวสเปน มีอาชีพเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์นะคะ และเป็นครูสอนเทนนิสให้กับเยาวชน มีลูกด้วยกัน สาม คนก่อนตกเป็นข่าวใหญ่ ด้วยร่างกายที่ผอมค่ะ แต่หลังจากเป็นข่าวไม่ทันครบ สอง เดือนเธอก็ออกมายอมรับว่าเลิกกับสามีเรียบร้อย เนื่องจากมีปัญหาการชีวิตครอบครัวไม่ราบรื่นค่ะ ต่อมา สิบสอง พฤศจิกายน ปี ห้าห้า ชื่อของเธอก็ตกเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของทุกสื่อ จากการถูกรวบตัวที่สนามบินดอนเมืองนะคะ โดยเธอรับสารภาพก่อนถูกตัดสินให้ไร้อิสรภาพนาน สิบห้า ปี สาม เดือน ซึ่งช่วงที่เธอต้องใช้ชีวิตอย่างไร้อิสรภาพนั้นนะคะทางด้านป๋าต๊อบก็ได้รับเลี้ยงดูลูกๆทั้งสามคนให้เป็นอย่างดี โดยเธอนั้นนะคะก็มีบทบาทการแสดงเริ่มแสดงภาพยนตร์ไทยเรื่องแรก ได้รับรางวัลพระสุรสวดีหรือว่าตุ๊กตาทองและรางวัลชมรมบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่แสดงก่อนที่เธอจะหายไปค่ะ แต่ล่าสุดเธอก็ได้เดินทางกลับมาประเทศไทย โดยเธอได้ถ่ายภาพนะคะกับลูกชาย ขณะอยู่ที่สนามบินเมื่อ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเป็นภาพการกักตัวในแต่ละวันที่ต้องบอกเลยว่าเธอยังคงสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยล่ะค่ะ